สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นเวลาเลิกเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งตอนเย็นแล้วช่วงเวลาเลิกเรียน เราเรานักเรียนได้เตรียมตัวกลับบ้านกลับบ้านครับกลับบ้าน แต่แล้ว ก็มีเสียง โครม เสียงของรถชน มันชนกำแพง เป็นรถ เก๋ง สีดำชนกำแพงโรงเรียนโครมล้อหลุดเลย มีควันขึ้นนิดหน่อย แล้วคนที่อยู่ในรถก็กระโจนออกมา ทางกระจกรถ โอ้โหน่าไม่น่าเชื่อเลยว่ากระจกรถจะพังง่ายขนาดนี้ ครูผู้เฝ้าเวรนั้นได้เข้าไปถามเป็นไรไหมครับ เอ่อ รีบโทรเรียก กู้ภัยเร็ว แต่แล้วชายที่พุ่งพรวดออกมารถนั้นก็กัดขาเขาเข้าให้ อ้าปากพร้อมงับ ขย้ำขาของครู โดยที่ตัวที่ติดอยู่ ขาที่ติดอยู่ในรถก็โดนกระชากขาด โอ้ เขาเป็นบ้าไปแล้ว แล้วคนที่เป็นครูที่เขาไปช่วยเหลือเขาก็เริ่มมีลายเส้น อ่า ลายเส้นที่ไหน เส้นเลือดปูดขึ้นมาเป็นสีม่วง เขาติดเชื้อ ซอมบี้ระบาด ในช่วงเวลาที่โกลาหลอยู่นั่นเอง ก็มีชายคนหนึ่ง เป็นนักเรียนที่นั่งอยู่ในห้องเรียนกำลังอ่านหนังสือเพย์บอยอยู่ เขาคือเอวัง พระเอกของเรื่องนี้นั่นแหละ เขาไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลย อ่านหนังสือเพย์บอยอยู่ในห้องเรียนเขา แล้วก็มีนักเรียนหญิง เดินเข้ามาหาเขา มองจากไกลๆ เมื่อเข้ามาใกล้ก็ เห็นว่า นางติดเชื้อซอมบี้ไปแล้ว นายเอวังไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วซอมบี้ก็จับตัวของเอวัง เอวังจึงหันไปใคร และทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องของเอวังก็ลั่นห้องไปเลย พร้อมหนังสือเพย์บอยที่หลุดมือเข้าไป อ้า เขาโดนซอมบี้กระซวกไส้ กินไส้เขาแล้ว อ้า แล้วเขาก็หมดสติไป ซอมบี้ตัวนี้กำลังกินอย่างอร่อยอร่อยกับ เนื้อของเอวัง อร่อยเหาะ แล้วก็มีชายนักเรียนชมรมบาสเบสบอล เออเบสบอล <laughs> ชมรมเบสบอล ถือไม้หวด ซอมบี้ตัวนี้ ผมทองซะด้วย ใครกัน